ในเวลานี้คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจวางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะ บีอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปเนาะ เพราะว่าไม่ได้หยิบดวงของใครเฉพาะเจาะจงมาอ่านให้ฟังนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง สี่ดาบนะคะ สามถ้วย เก้าดาบ ราชาถือไม้ แปดถ้วย ช่วงนี้คุณนิ่งมากเลยอะในชีวิตของคุณนะคะ มันดูไม่ได้ดั่งใจเนาะ The Hangman นะคะ พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็คนธาตุไฟนะคะ ถ้าดูจากพลังงานของคุณเนี่ย อย่างที่บีพูดไปเลย มันดูติดขัด ไม่มีความสุข อยากทำอะไรก็ไม่สามารถทำได้ดั่งใจของตัวเองนะคะ อยากเคลียร์ปัญหา อยากแก้ไขปัญหา แต่ก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงไม่ได้สักที ทำไมมันถึงไม่ดีสักทีนะคะ จนในบางครั้ง คุณก็เลยมีความคิดอยากที่จะถอยออกมาจากตรงนั้น รู้สึกอยากจะวางทุกอย่างลงแล้วก็หนีหายไปเลยแบบนี้ค่ะ พลังงานของคุณออกมาเป็นแบบนี้นะ เพราะสี่ดาบอะค่ะที่ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่าทำอะไรไปมันก็ไม่มีความหมายแล้ว ทำอะไรไปมันก็คงไม่ดีได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็วางมันลงทิ้งมันไป มันน่าจะดีกว่า คือเนี่ยเป็น สิ่งที่เด่นมากๆในพลังงานของคุณนะคะ เรายังมาเจอ8ถ้วย แม้ว่าจะรู้สึกผูกพัน แม้ว่าจะรู้สึกเสียดายนะคะ แม้ว่าจะ มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเสียไป ไม่อยากที่จะเดินออกจากตรงนี้ แต่ในบางครั้ง ตัวของคุณเองอะค่ะ ในณเวลานี้ก็เลือกที่จะมองนะคะ ตามหลักความเป็นจริง กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ว่ามันจะยังคงเป็นไปได้อีกไหม ถ้าไม่ได้ก็คงต้องพอ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ แล้วมาดูพลังงานของเขานะคะ 7ไม้ 7 3ดาบ 8เหรียญ ราชินีถือถ้วย 9ไม้ พลังงานของ คนธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำ มาครบเลยนะคะ ส่วนราศีเนี่ย ก็มีเพียงแค่ราศีพิจิกราศีเดียวนะคะ คือในฝั่งของเขานะคะ มันก็ดูวุ่นวายไม่แพ้กันกับคุณเลยนะ คือใบแรกนะคะ มันออกมาเป็น7ไม้ใช่ไหม เหมือนตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะปกป้อง พยายามที่จะดูแล พยายามที่จะรักษา พยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่นะคะ เหมือน พยายามไปเท่าไหร่ มันก็ดูไม่มีอะไรคืบหน้า คุณและเขามีความเหมือนกันตรงนี้นะคะ คือตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเจอปัญหาในฝั่งของตัวเอง แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่า มันอาจจะไปไม่ได้อีกแล้ว มันอาจจะไม่รอดอีกแล้วก็ได้นะคะ ในเส้นทางการงานการเงินหรือการใช้ชีวิต ฝั่งของเขาเองนะคะ ก็ติดขัดเหมือนกันนะคะ การเงินการงานก็รู้สึกว่าไม่ได้อย่างที่หวัง คิดว่าจะได้ สมมุตินะคะ คิดว่าจะได้ 80 บาท แต่ก็ได้มาแค่ 50 บาทแบบนี้ค่ะ เหมือนเขาตั้งเอาไว้ว่าผลงานของเขานะ มันต้องได้ระดับนี้ได้ประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้แบบที่เขาคิด แล้วบางทีอะค่ะ ก็ไม่ได้เลย ทำงานไปแล้วเหมือนเหนื่อยฟรีไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะคะ คือบีเห็นความเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าในตอนนี้ทุกอย่างมันดู วุ่นวายมากๆ จิตใจก็ไม่สงบ แต่เขาเองน่ะ เหมือนกับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะพยายามแบกทุกอย่างเอาไว้ นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามจะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้มันดีแล้วเหมือนเขาคิดด้วยว่าเขาจะต้องทำให้มันสำเร็จใน3เดือนนี้ เขามีการตั้งเป้าหมายว่าทุกอย่างจะต้องสำเร็จใน3เดือนนี้ โดยเฉพาะในช่วงของเดือนพฤศจิกา เพราะเขาเองก็อยากปลดล็อกชีวิตของตัวเองเหมือนกัน เขาเองก็อยากที่จะทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตอะค่ะมันกลับมาเป็นความสุข แต่บอกได้เลยว่าต่อให้ภายนอกเขาจะดูเข้มแข็ง แต่จิตใจของเขาในตอนนี้ค่ะมันอ่อนไหวมากๆ แล้วบีก็มองว่าพลังงานคล้ายกับคุณมากๆเลย บางทีคุณกับเขาอาจจะเกิดธาตุเดียวกันหรือว่าราศีเดียวกันก็ได้นะ เพราะว่า พลังงานชีวิตในช่วงเนี้ยค่ะ มันเจอปัญหาคล้ายๆกัน แล้วก็รู้สึกเหมือนเหนื่อยมากๆ สิ่งที่ทำไปมันไร้ประโยชน์แบบเนี้ยค่ะ เหมือนกันเลยทั้งคุณแล้วก็เขาน่ะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า ในเวลานี้นะคะ คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขาไหม สามเหรียญ The Chariot คนทางไกลได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะ โอเค The Devil นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมา บีบอกได้เลยว่า คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขาแน่นอนค่ะ คือถ้ามันเป็นด้านนี้นะ บีก็จะบอกว่าเขาว่าค่อนข้างที่จะ เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งใช่ไหม แต่ว่าไพ่มันออกมาในด้านนี้ มันก็จะไม่ได้เป็นคำทำนายแบบที่บีพูดไปเมื่อกี้นะ มันก็จะกลายเป็นการที่เขารักคุณโดยที่ไม่มีเงื่อนไข คุณเป็นคนที่เขารักด้วยใจจริงๆ คุณเป็นคนที่ต่อให้ จะมีคนที่ดีกว่า เพอร์เฟกต์กว่านะคะ ตัวของเขาเองก็จะไม่เปลี่ยนใจไปจากคุณอะ จริงๆค่ะ ตัวของเขาเองก็จะไม่เปลี่ยนใจไปจากคุณแน่นอนนะคะ เขาจะยังคงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เดินไปข้างหน้าด้วยกัน แม้ว่านะคะในตอนนี้เนี่ย สถานการณ์น่ะมันทำให้เราไกลกัน นะเพราะบีมองว่าบางคนอยู่ไกลกันจริงๆเพราะว่ามันมีไพ่ The Chariot ถ้าไม่ไกลก็คือ มีในเรื่องของเวลานะคะที่ไม่ค่อยตรงกันเวลาที่มันสวนทางกันอยู่ในตอนนี้ นะอาจจะเป็นหนึ่งคนทำงานตอนกลางวันอีกคนนึงทำงานตอนกลางคืนแบบนี้ค่ะเวลาในการพักผ่อนนะหรือจะหาเวลามาเจอกันนะมันก็น้อยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็น The Sun นะ มาย้ำให้กับเรานะคะว่าคุณนะคะยังเป็นคนเดียวในใจของเขาแน่นอน คุณเป็นความสุขของเขาคุณเป็นความอบอุ่นในใจของเขาคุณเป็นคนที่เขามีความรักความปรารถนาดีให้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะตัวของเขาเองนะ ก็จะไม่ปล่อยมือจากคุณแต่ว่าในตอนนี้ดูเหมือนทั้งคุณและเขากำลังเจอปัญหายากๆในชีวิตที่ต้องผ่านไปให้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เล่าเขาอาจจะไม่ได้บอก ให้คุณได้ฟัง แล้วฝั่งของคุณเองอ่ะบีก็มองว่าคุณเองก็อาจจะไม่ได้เล่าไม่ได้บอกปัญหาที่คุณเจอให้เขาได้ฟังเหมือนกันเพราะคุณก็อาจจะรู้มาบ้างว่าเขาเจอปัญหาอยู่ซึ่งบีก็มั่นใจว่าเขาเองก็พอรู้เหมือนกันว่าคุณเองก็มีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะ มันคือการรักกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะ รักกันด้วยความเข้าใจนะคะ รักกันด้วยเหตุผลที่มีให้กันและกันรักกันด้วยความรู้สึกที่ ไม่ว่ายังไงก็ตามเราพร้อมที่จะเดินข้างๆกันอะความสัมพันธ์นี้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขาแม้ว่าในตอนนี้ระยะทางเวลาจะเป็นตัวกั้นกลางระหว่างคุณและก็เขา ไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตามทุกอย่างยังคงชัดเจนและก็มั่นคงนะคะทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่มีความหวังนี่เป็นใต้สำรับนะเห็นไหมคะ The Star นะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหวังจริงๆค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ความสดใสนะคะรออยู่ในอนาคตวันข้างหน้าเขามองคุณเป็นความอบอุ่นในใจจริงๆนะ เพราะฉะนั้นนะคะขอให้คุณจงมั่นใจกับความรักครั้งนี้นะคะไม่ว่าพลังงานนี้จะตรงกับใครก็ตามถ้าไม่ตรงกับคุณนะคะแต่คุณอยากรับพลังงานดีๆก็ขอให้รับไปโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะเพราะบีบอกได้เลยว่าพลังงานในหน้าไพ่วันนี้เป็นพลังงานของคู่ที่สามารถจะกลายเป็นคู่ที่แท้จริงของกันและกันในอนาคตได้นะคะ แต่บีอะมั่นใจแหละว่าในตอนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนัก แล้วดูไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันจริงๆค่ะนะคะสถานการณ์มันดูอึดอัดสถานการณ์มันดูรัดตัวมากๆทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะแต่นะคะจะมีความสุขแน่นอนค่ะในความสัมพันธ์นี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างค่ะมันจะสามารถเคลียร์ได้แล้วก็จัดการได้นะคะในความสัมพันธ์จนทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นอนาคตที่แท้จริงของกันและกัน บีมั่นใจอะว่าคุณเข้าใจกันมากๆในความสัมพันธ์นี้น่ะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ Calling in your soulmate นะคะ คุณและเขาน่ะได้อธิษฐานขอพรนะคะ ให้ได้มาพบมาเจอกัน คุณทั้งสองคนเนี่ย เวลาเจอกัน เวลา อยู่ด้วยกันนะคะ มักจะทำตัวติดกันนะ เธอไปไหนฉันไปด้วยนะคะ แล้วก็ถนอมน้ำใจกันดีมากๆเลยนะคะ สถานการณ์บางอย่างที่ในตอนนี้เรายังควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ ทำตรงหน้าทำปัจจุบันให้ดีก็พอค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะเคลียร์เองนะคะ คุณทั้งคู่มีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันอยู่นะคะ บางคนน่ะก่อนที่จะมาเจอกันนะคะ อาจจะมีสัญญาณเตือนนะคะ อาจจะเห็นตัวเลขซ้ำๆประโยคซ้ำๆนะคะ ก่อนที่จะมาเจอกันก็ได้ค่ะ หรือมันเป็นสิ่งที่ฝันถึงกันก็ได้นะคะสำหรับใครที่เคยฝันถึงกันเนาะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้มันมีเดวิลมาด้วย บีก็มองว่ามีพลังงานของการเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันอยู่ บางคู่อายุแตกต่างกันนะคะ แต่ก็เป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีมากๆนะคะ ความรักจะเข้ามาหาคุณนะคะ เราเป็นความรักที่มั่นคง นั่นคืออนาคตของความสัมพันธ์นี้จะยังคงได้ดำเนินต่อไปนะคะ เราจะมีโอกาสที่มั่นคงมากๆด้วย มาดูวันที่วันเกิดนะคะ แล้วก็ราศีนะ คนที่เกิดวันที่ 30 ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 3 ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 1 คนที่เกิดวันที่ 5 หรือว่าราศีสิงห์ ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 ค่ะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ โอเค ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็มี 58 92 34 56 เลข 2 แล้วก็ 12 นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ